สำหรับใครนะครับที่เคยใช้โรลออนนะครับแล้วก็มีความเจ็บช้ำกับการใช้โรลออนเกิดขึ้นนะครับก็มีคราบติดที่เสื้อครับหรือเอาไม่ออกเลยมาดูอีกทีอ้าวเรียบร้อยครับก็คือว่าบริเวณใต้วงแขนเราเนี่ยไอ้ตรงเสื้อเราครับมันเป็นคราบไปแล้ว วิธีการกำจัดนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันครับเอาวิธีเบื้องต้นใน basic เลยคิดถึงก่อนเลยครับก็คือต้องใช้พวกสารที่ทำการซักผ้าครับที่รุนแรงหน่อย อย่างเช่นไฮเตอร์ครับโดยวิธีการนะครับ ก็เอาไฮเตอร์นะครับเทใส่จุดนั้นนะครับ แช่ทิ้งไว้นะครับ แช่แล้วนะครับ ก็เอาไปต้ม เพื่อว่าเร่งปฏิกิริยาให้ไฮเตอร์เองนะครับเขาเนี่ยได้ทำปฏิกิริยาได้เร็วขึ้น แล้วก็ทำให้ว่าสลายคราบออกมาครับและหากทำแล้วยังรู้สึกว่าไม่พอใจครับผมวิธีนี้นะครับเป็นอีกวิธีหนึ่งแต่ผมก็ไม่อยากแนะนำวิธีนี้ ซึ่งมันก็ได้ผลจริง ๆนะครับ ก็คือใช้เป็ดครับน้ำยาล้างห้องน้ำซึ่งเป็นกรดไฮโดรคลอริกครับอันนี้ผมแนะนำเลยครับว่าถ้าหากเป็นผ้าสี อาจทำให้เกิดการด่างได้นะ วิธีนี้ครับแต่กำจัดได้ครับตัวนี้เพราะว่ามันเป็นกรดเข้มข้น หากเป็นผ้าสีขาวไม่น่ามีปัญหาครับ วิธีการนะครับ เทเฉพาะจุดนะครับ แช่ทิ้งไว้นะครับช่วงระยะเวลาหนึ่งครับหลังจากที่แช่ทิ้งไว้นะครับ จะได้ผลเป็นที่น่าพอใจครับเพราะว่ามันจะสลายคราบพวกโปรตีน พวกไขมันต่างๆออกมาครับแต่ยังมีคราบเหลืองอยู่ครับต้องใช้ไฮเตอร์เก็บอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับหลังจากนั้นเมื่อเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาไปซักด้วยผงซักฟอกครับแล้วก็ตากครับแค่นี้ก็จัดการเรียบร้อยแล้วครับแต่ถ้าหากใครนะครับที่ใช้โรลออนแล้วใช้จนเหนื่อยแล้ว แล้วก็เกิดคราบอย่างนี้ต้องคอยแก้ปัญหาสารพัดสารวิธีนะครับ ผมแนะนำเลยครับนี่เลยคำตอบสเปรย์น้ำกายรีเฟรชครับใช้แล้วไม่ต้องกังวลอยู่กับเรื่องคราบติดเสื้ออีกต่อไปครับ